เมื่อเสียงจากอดีต ยังไม่ยอมเงียบ เมื่อผู้จากไป ไม่ยอมหลับไหล นี่คือ ปริศนาแห่งกาลเวลา ที่รอให้คุณ เปิดมันออกมา
ในบรรดาตำนานลี้ลับจากแดนอาทิตย์อุทัย มีหนึ่งเรื่อง ที่ไม่เคยจางหายจากความทรงจำของผู้คน เรื่องของหญิงสาวผู้มีใจรักมั่น แต่ถูกหักหลัง ถูกหลอกลวง จนจิตกลายเป็นเพลิงพยาบาท นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่มันกลายเป็นคำสาป ที่ตามหลอกหลอนทุกคนที่เกี่ยวข้องมานานเกือบสองร้อยปี เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในสมัยเอโดะประเทศญี่ปุ่น หญิงสาวนามว่าโออิวะ เธอมีจิตใจดีงามอ่อนโยนและซื่อสัตย์ เธอใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ร่วมชายคากับสามีของเธอ สมุไรหนุ่มผู้มีชื่อว่า อิโมโนสุเกะ เขาคือชายที่โออิวะเชื่อใจ และรักสุดหัวใจ แต่ไม่มีใครรู้ ว่าเบื้องหลังใบหน้าสุภาพของเขา คือความทะเยอทะยานและความโลภที่รอวันปะทุ อิโมโนสุเกะ ต้องการไต่เต้าทางสังคม และวันหนึ่ง เขาได้พบหญิงสาวจากตระกูลมั่งคั่ง ความรักเก่าที่เคยสาบาน กลายเป็นสิ่งเกะกะทางชีวิต เขาวางแผนจะกำจัดโออิวะอย่างแนบเนียน ด้วยการวางยาในเครื่องสำอาง ให้ใบหน้าของเธอค่อยๆบิดเบี้ยวจนเสียโฉม โออิวะเมื่อรู้ตัว เจ็บทั้งร่างกาย และหัวใจที่แตกสลาย สุดท้าย เธอจากไป ด้วยความอาฆาตลึกสุดใจ หลังการจากไปของโออิวะ อิโมโนสุเกะ คิดว่าเรื่องทุกอย่างจบลงแล้ว แต่เปล่าเลย เงาใครบางคนเริ่มปรากฏ เสียงกระซิบในความมืด เงาผมหยักศกยาว และดวงตาเบิกโพลงที่จ้องมองเขาในทุกค่ำคืน คืนวันแต่งงานของเขากับภรรยาใหม่ หญิงสาวผู้โชคร้าย กลับมองเห็นหน้าของโออิวะแทนตัวเองในกระจก เธอกรีดร้อง หวาดกลัวสุดขีด ก่อนจะสิ้นใจด้วยความสะพรึงกลัว หลังจากนั้นความหายนะก็เริ่มต้น เชื่อกันว่า วิญญาณของโออิวะยังคงสถิตอยู่ในบ้านเก่าหลังนั้น ทุกครั้งที่มีการแสดงละครเวที หรือสร้างภาพยนตร์จากเรื่องของเธอ มักเกิดอุบัติเหตุลึกลับกับนักแสดงหรือทีมงาน จนต้องทำพิธีขอขมาเธอทุกครั้งก่อนเริ่มงาน บ้านของโออิวะ ยังมีอยู่จริงในย่านโยสุยะกรุงโตเกียว หลายคนยังคงไปเยี่ยมเยือน ด้วยความเคารพ และความหวาดกลัว เพราะไม่อาจแน่ใจว่า เธอ ยังจ้องมองพวกเขาอยู่หรือไม่ โออิวะ กลายเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่ถูกทรยศ ของความเจ็บปวดที่ไม่อาจหลุดพ้นแม้แต่หลังจากจากไปแล้ว และกลายเป็นหนึ่งในตำนานผีที่หลอนที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น ถ้าคุณชอบเรื่องลี้ลับที่ยังหาคำตอบไม่ได้ ตำนานที่ทิ้งร่องรอยไว้ในกาลเวลา และเสียงกระซิบจากอดีตที่ไม่เคยเงียบ กดติดตามปริศนาแห่งกาลเวลา แล้วมาร่วมหาคำตอบไปพร้อมกัน